สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ เจอกันอีกครับกับแนวทาง คู่ชุดตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเด่นบนเด่นล่างครับนำมาฝากท่านผู้ชม ให้นำไปพิจารณาครับใกล้วันประกาศผล สลากกินแบ่งรัฐบาลเข้ามาเต็มทีแล้วมาดูที่ชุดแรกครับบ่าวบอสคนอำนาจครับ วันที่ผ่านมาก็เข้า861ตรงๆนะครับเจ้าของผลงาน ก็ แจ้งไว้ดังนี้แหละครับวันนี้3ตัวบนจับให้348 349 358 359 448 449 458 459ครับ2ตัว48 49 58และก็59มาดูแนวทางของสูตรพม่านะครับที่ทุกคนถามถึงกัน ครับ เข้าต่อเนื่องมา ตลอดครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวโตนะครับวันนี้3ตัวบนมี006 016 023 026 027 028 035 036 039 046 056 057 058 066 067 068 069 079 089 123 127 128 135 136 137 139 146 157 158 167 168 257 258 267 268 277 278 279 288 289 345 346 349 446 456 457 458 466 467 468 469 479และก็489นี่เป็นผลงานนะครับย้อนหลังที่ผ่านมานะครับตั้งแต่โน้นนะครับ579ก็ออกตรงๆ272นั่นก็เข้าตรงๆนะครับ นี่ออก972ก็เข้าตรงๆนะครับแต่วันที่ผ่านมาออก861นะครับมันเข้าตัวโต๊ดครับ186วันนี้ใครที่สนใจก็ลองนำไปพิจารณาครับ ถ้า มันเริ่มเข้าชุดโต๊ดก็ซื้อโต๊ดไว้ด้วยแล้วครับมี ทั้งหมดกี่ชุดครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 8 6 48 49 50 50ชุดครับ นะครับลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูเลขเด่นของอาจารย์ท่านนี้บ้างครับ วันที่ผ่านมาให้5ตัวเลขเนี่ยนะครับเข้าหนึ่งวันนี้มี7มี8มี9มี0มี2นะครับ ต้องมาสักตัวหนึ่งนะครับใน3ตัวบน ก็รอลุ้นกันครับ มาดูแนวทางของแอดทอนครับชุดสรุปบท ที่ผ่านมาเข้าชุดโต๊ดครับ วันนี้นะครับ3ตัวมี 0 6 0 8 0 9 1 9 9 2 7 2นะครับเด่น9กับ0เน้นๆนะครับ0 9 1 9แล้วก็9 2 3ตัวจะให้มี0 1 9 1 1 9 1 9 2 0 0 9แล้วก็0 9 2สรุปล่างก็มี 3 1 3 5 3 8 3 7 7 9นะครับเด่น3นะครับส่วนชุดล่าง มาดูชุดนี้นะครับหลักร้อยนะครับชน4สูตร ก็มี2กับ3นะครับมาหลักร้อยแน่นอนครับ วันนี้หลัก10บนก็ขวามือมี6กับ9นะครับ ก็ลองนำไป ลุ้นดูครับ จะมาจริงไหมก็มีผิดนะครับผิดอยู่งวดออก272นะครับ ก็หลัก10ก็มาหลักหน่วยกับหลักร้อยเอา วันนี้หลัก10ให้6กับ9ครับ มาดูวันนี้ครับ เป็นเลขจากทางไลน์นะครับแพรวาอีนะครับเลขล็อกวงในพระมุนนะครับ วันที่ผ่านมาให้861นะครับก็เข้าตรงๆวันนี้จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ครับนำมาฝากท่านผู้ชมเผื่อตรงกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบอยู่นะครับตัวเลข3ตัวบนก็คือ927แนวทางของแอดเฮียโกครับประกบคู่ให้ จากงวดที่ผ่านมาประกบคู่นี้นะครับก็เข้า17นะครับ ประกบกันอีกครับวันนี้2เจ้านี้ประกบ2ตัวล่างไปกลับนะครับก็มี6 2 6 3 6 5 6 8 7 2 7 3 7 5 7 8 8 2 8 3 8 5 8 8 9 2 9 3 9 5 และก็98ดูแนวทางของอาจารย์สวรรค์ชุดนี้ครับ110หน่วยบนนะครับให้เด่น1กับ2นะครับมาแน่นอน1ตัวครับ สูตรนี้ไม่เคยพลาดนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ ก็มีผ่านนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวเลยครับ16วันนี้ ให้10หน่วยบนมีอยู่5ตัวเลขครับมี1มี4มี7มี0มี6ครับ ส่วนขวามือก็ มี5มี7มี9มี1ครับที่ผ่านมาสูตรขวามือก็เข้าที่6ครับวันนี้2สูตรนี้10หน่วยบนนี้ชนกันที่1และก็7นะครับ ก็มีโอกาสเป็นได้ทุกตัวเลขแหละครับ มาดูแนวทางของอาจารย์พีชุดนี้ครับ10บนกับหน่วยบนนะครับประกบคู่กัน วันที่ผ่านมาก็เข้า61นะครับวันนี้ อาจารย์พีหลัก10บนมี2 3 4 5ครับส่วนหลักหน่วย ก็จะมี6มี7มี8นะครับก็ ลองนำไปพิจารณาดูครับ ประกบคู่กันแล้วก็มี2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 แล้วก็58ครับชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นครับ ใครว่ามันมากตัวนะครับ มาดูแนวทางของชุดโต๊ดของนภัสแจ่มจรัสศรีกันบ้างครับเมื่อที่ผ่านมาเข้า618เนี่ยครับตัวโต๊ด วันนี้ชุดโต๊ดของนภัสแก่นกาฬสีก็จะมี 103 106 107 108 208 309 407 508 609 708 709 809 213 216 217 218 314 315 316 317 318 319 416 417 418 516 517 518 617 619 718 719 819 324 326 328 329 427 428 528 627 628 728 829 435 436 437 439 43ขอไปครับ439 536 538 539 638 639 738 739 839 547 548 647 649 748 749 849 657 658 758 759 859 768 769 869 และก็879ดูล่างตรงๆใบนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับขออ่านให้ฟังนะครับขอเข้าเดินดีมาตลอดวันนี้จับคู่ให้ครับมี 6 3 6 4 6 5 6 7 6 8 7 3 7 4 7 5 7 7 7 8 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 3 3 3 4 3 5 3 7 3 8 4 3 4 4 4 5 4 7 และก็48มาดูชุดนี้ของย้อนอินเตอร์ครับประกบคู่กัน ครับเริ่มจาก ทาง ขวามือนี่นะครับก็มี3ตัวบนนะครับก็จับให้6 8 4 6 8 5 2ตัวบน8 4 8 5 8 6นะครับล่างมี2กับ8ครับจับคู่ให้2 6 2 8 แล้วก็6 8ครับ ส่วน3ตัว ทางด้านขวามือนะครับ ก็มีเด่น4 5 6 5 6 8 3 4 8 3 5 8 4 5 8นะครับ ดูชุดนี้ของชายกูลนะครับวันที่ผ่านมาเข้า3ตัวตรงๆนะครับขวามือ ของวันนี้3ตัวบนจัดให้มี0 1 5 1 9 5 1 0 9 0 9 5 2ตัวบน0 5 0 1 0 9 1 5 1 9 9 5นะครับ ใครตามผลงานของแอดชายกูลอยู่ก็นะครับนำมาให้ดูแล้วนำไปพิจารณาดูครับ ดูแนวทางของแอดหนุ่มนะครับ ทำเพื่อวงการครับ3ตัวบนนะครับเน้นที่938นะครับ ผลงานเดินดีมาต่อเนื่องครับ วันนี้ก็นะครับ3ตัวบนมี934 935 936 938 954 955 956 958 974 975 976 978ครับชุดกัน907 973 982ชุดบนก็994 995 996ครับตัด2ตัวบนมี34 35 36 38 54 55 56 58 74 75 76 78ครับ ชุดกัน2ตัวบนก็จะมี07 73 82 94 95 96บนก็55กับ99มาดูชุดเด่นบนอาจารย์9กันต่อครับเมื่อที่ผ่านมาชุดนี้นะครับเข้า61นะครับ วันนี้ก็จับคู่ให้ก็มี64 69 63 94 99 93 54 59และก็53นะครับมาคู่ต้นบน ทำกันต่อที่2ตัวบนตรงๆนะครับของอาจารย์9เช่นเคยครับ ก็จับคู่ให้23 24 28 53 54 58 63 64และก็68ดูชุดนี้ก็ของอาจารย์9อีกเช่นเคยครับ วันที่ผ่านมาชุดนี้เข้าตัวโต๊ดนะครับ86วันนี้ สายเหมือครับจับให้ชุดเด่น753 763 754 764นะครับ ชุดรองก็853 854 863แล้วก็864วันนี้ครับเด่นบนปี64อาจารย์9 753 754 953 954ครับสองตัวมี53กับ54ครับ ลอยแพบนก็3 4 5 7แล้วก็9นะครับ ตัวนี้ เด่นบนมาตัวนะครับของอาจารย์9ก็มีเด่น3กับ4นะครับชนกันที่3นะครับ3ตัวบนเน้นก็6 7 3 6 7 4 6 8 3 6 8 4 4 7 3 4 8 3นะครับตามสูตร คิดว่าน่าจะมานะครับคู่โต๊ะมี6 0 6 3 4 0 4 3 7 3 7 4 8 3แล้วก็8 4แนวทางวิ่งบนอาจารย์9สูตร บนชนนะครับ3สูตรเลยของอาจารย์9วันนี้ชนกันที่เลข3นะครับ110หน่วยบนมาแน่นอนครับ3 1ตัว ดูหลักร้อยบนนะครับวันนี้ หลักร้อยเลนที่9กับ3นะครับตามสูตรนี้ของอาจารย์9แต่ว่าตามสูตรก็คือได้ตัวเลข9 1 3แล้วก็4นะครับเห็นชุดตัวเลขหลักร้อยมาแน่นอนครับ ดูชุดนี้เด่นบนอาจารย์9จับให้ฟันธงที่936นะครับ ตัว36ชุดนี้ครับชุดเต็มเต็มครับชอบเน้นที่936ครับ มาตัวเน้นไหมนะครับ คู่ต้นบนนะครับก็มีชน3นะครับจากคู่38 39แล้วก็30 3ตัวชุดนี้มี438 439 430 538 539 530 638 639แล้วก็630บน3สูตรครับแนวทางอาจารย์9อีกเช่นเคยครับ3ตัวให้638 639 630 438 439 430นะครับสูตรไม่ชนอาจจะมาครบนะครับก็จะเป็น39 38 30 69 68 60นะครับเป็นแนวทางบน แนวทางเลขบนนะครับของอาจารย์9ชุดนี้เป็นชุดหาเลขวิ่งบนอาจารย์9แล้วก็3ตัวนะครับ496กับ396ครับเน้นที่96วิ่ง6นะครับสูตรนี้ ปิดท้ายคลิปนี้ครับกันกับชุดตัวเลขหลักหน่วยบนนะครับของแอตตอน วันที่ผ่านมาให้1กับ8นะครับก็มาที่เลข1ครับวันนี้หลักหน่วยบนของแอตตอนให้2กับ9นะครับจะมาหรือไม่ก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับคนชอบเลข9วันนี้ก็คงจะ เน้นไปที่เลข9นะครับ มานะครับทั้งหมดนำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องใครเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาด คลิปใน โอกาสต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ